การใช้โปรแกรมจับ ภาพหน้าจอและบันทึกเสียงเพื่อ อธิบายเรื่องการ คัดลอกแชท บนไลน์ ไปวางไว้บนเอกสารของ Google เริ่มต้นด้วย เราแตะที่แชท ที่ต้องการนำไปวางไว้บนเอกสาร Google แล้วก็แตะที่คัดลอก จากนั้น ไป เปิด googledrive ในกรณีที่ ถ้าเรายังไม่มี แฟ้ม เราก็อาจจะเพิ่มแฟ้มได้นะโดยการแตะ บวก แล้วก็แตะที่ Google เอกสาร ก็จะปรากฏเอกสาร ชื่อว่าเอกสารไม่มีชื่อ จากนั้นเราก็วาง แตะแล้วก็จะมี เมนูขึ้นมาแล้วแตะที่วาง เพราะฉะนั้นแชทที่เราคัดลอกจากไลน์ก็ถูกวางลงไปแล้วนะครับ ทีนี้เราจะเอาอีกแชทหนึ่ง นะแชทใหม่ล่าสุด แล้วก็กลับไปที่ไลน์ กลับมาที่ไลน์แล้วก็มาแตะ แชทล่าสุด ก็แตะที่คัดลอก จากนั้นย่อ แล้วก็กลับมาที่เอกสารไม่มีชื่อ จากนั้นแตะ และเพื่อให้เมนูขึ้นมาแล้วก็แตะที่วาง ก็เป็นการ คัดลอกและวาง แชทจากไลน์ มาลงสู่เอกสาร Google นะ อันนี้เป็นการ พอดีแตะแล้วหายไปก็ผมก็ใช้วิธีย้อนกลับ มันขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้จะ ปรับ หัวข้อ ให้ใหญ่ขึ้น ชื่อกลอนให้ใหญ่ขึ้นทำตัวหนาตัวเอียง เปลี่ยนสี ลองทำอีกครั้งหนึ่งนะครับ กลอนที่สอง แตะแล้วก็ลาก จากนั้น มาที่ อักษร A แล้วมีขีดๆนะครับ แล้วก็ลอง เปลี่ยนแบบอักษร นะเปลี่ยนแบบอักษร เป็นรูปแบบต่างๆก็ลองดูนะครับ ลอง Impact ดิ หรือลองเป็นแบบนี้ดิมันอาจจะไม่เห็นต่างกันมาก
โหอาบน้ำจะได้กินข้าว
เปลี่ยนสี ปรับขนาด
ยาย ผ้าเช็ดตัวเหรอ
เลือกใหม่นะครับเมื่อกี้ที่เลือกไว้หลุด พอเลือกแล้วเราก็มาที่ ตรงนี้ จากนั้นก็เลื่อนขนาดนะแต่ที่ลูกศรขึ้น ขนาดก็จะโตขึ้น ต้องการให้ตัวหนาแตะที่ B ต้องการให้ตัวเอียงแตะที่ I ต้องการให้ขีดเส้นใต้แตะที่ underline นะ จากนั้นเมื่อสมมติเราแก้เรียบร้อยแล้ว เราจะบันทึก นะยังไม่ได้บันทึกชื่อของ เอกสารนี้ กลอน กวี ภูธร เปลี่ยนสีนะครับ จากนั้นบันทึกโดยการแตะลูกศร ขีดถูกนะเครื่องหมายขีดถูก อันนี้เอกสารนั้นยังเป็นเอกสารที่มีชื่อว่าเอกสารไม่มีชื่อเราก็สามารถจะแตะ แล้วเขาก็จะคัดลอก ข้อความ แรกหรือบรรทัดแรกอะไรนี้ให้เสนอเป็นชื่อถ้าเราจะ ตั้งชื่ออะไรเราก็พิมพ์ไปทับไปได้เลยถ้าจะเอาชื่อนี้ก็ตกลง นะครับเพราะนั้นเอกสารนี้ก็มีชื่อว่ากลอนกวีภูธร นะครับถ้าเราต้องการแก้ไขนะก็สามารถแตะที่ เครื่องมา รูปดินสอหรือปากกาที่อยู่มุมขวาล่าง และ cursor ก็จะ กระพริบนะ เราสามารถแก้ไขตรงไหนก็แล้วแต่นะครับแก้ได้ เพิ่มเติมได้แทรกได้ ถ้ามีกลอนต่อมาเราอาจจะแทรกไว้ข้างล่าง หรือแทรกไว้ระหว่างกลางเนี่ยก็ทำได้นะครับ มันจะแทรกตรงจุดที่กระพริบกระพริบ เรียกว่า cursor นะครับ เมื่อแก้เสร็จเรียบร้อยเราก็สามารถบันทึกได้ ถ้าเราทำบนเครื่องโน้ตบุ๊กหรือเครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลที่เรียกว่า Personal Computer หรือ PC หรือคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนั้น โปรแกรมจะบันทึกให้โดยอัตโนมัติ แต่บนมือถือ ที่ผมใช้นี่เป็น มือถือ Android ก็เราจะต้องแตะถูกจึงจะบันทึกนะครับ อันนี้ก็ถือว่า เป็นการสาธิต การ สร้าง แฟ้ม Google เอกสารหรือเอกสารบน Google อย่างง่ายๆ อันนี้ยังไม่ได้ อธิบายเรื่องการสร้างโฟลเดอร์ใหม่นะครับ เดี๋ยวจะ ลอง สร้างโฟลเดอร์ใหม่ เราเข้าที่ Drive ใช่ไหม Google Drive จากนั้นถ้าเราจะสร้างโฟลเดอร์ใหม่แล้วก็แตะบวก แล้วก็แตะที่โฟลเดอร์ ก็ เราก็ตั้งชื่อได้เลย เช่นตั้งชื่อว่า กวี ภูธร2นะ แตะสร้างก็จะมีโฟลเดอร์นี้ขึ้น ใน Google Drive ของเรา ซึ่งก็จะเรียงตามอักษรนะกอไก่ก็ลองไล่มัน นะจะเห็นว่ากวีภูธร2ขึ้นอยู่ตรงนี้ แต่เมื่อกี้เราตั้งเป็นว่ากรอนใช่ไหมฮะกรอน เนี่ย เมื่อกี้นี้กรอนกวีภูธรนะฮะ แล้วก็มีแฟ้ม กรอนกวีภูธร แล้วก็มีแฟ้มเมื่อกี้นี้ ทีนี้ในกรณีที่เราสร้างโฟลเดอร์ใหม่ ลองกลับไปดูนะครับ โฟลเดอร์ กวีภูธรอันนี้ ไม่มีรายการคือยังไม่มีแฟ้มอะไรอยู่ในโฟลเดอร์นี้นะครับเราสามารถสร้างได้ โดยแตะบวก แล้วก็แตะที่เอกสาร Google เอกสารหรือจะตั้ง เป็น Google Sheet หรือเป็น Google Slide นะครับก็เลือกได้ ทดลองสร้าง เอกสารไม่มีชื่อ ก็จะพิมพ์อะไรก็แล้วแต่นะครับ สามารถใช้การพิมพ์ด้วยเสียง นะครับ แต่เท่าที่ผมใช้ บนมือถือ การพิมพ์ด้วยเสียงดูจะไม่ค่อยได้ผลดีแต่บน PC ที่ผมใช้กับใช้โน้ตบุ๊ก ค่อนข้างจะ ตอบสนอง เสียงแล้วก็ พิมพ์ได้ตรง กับที่เราต้องการนะครับลองทดลองดูนะครับเราแตะที่ รูปไมโครโฟน แล้วก็ ตกลง อันนี้แต่ตอน คือเนี่ยมันเป็นปัญหาว่าถ้าเราใช้แอปพลิเคชันขณะนี้เราบันทึกภาพ และเสียงหน้าจอ ซึ่งทำให้โปรแกรม Voice Typing หรือโปรแกรมที่พิมพ์ด้วยเสียงนี้ไม่ทำงานนะครับ ลองทดลองดูเนี่ยมัน พอพูดปุ๊บ มันจะตัดนะเพราะนั้นใช้ไม่ได้ครับ นี่มาดูต่อนะครับในกรณีที่เรา ทำงานไว้เราอยากจะค้นหาสิ่งที่เราทำไว้ได้อย่างรวดเร็วก็คือ แตะที่ ขีด3ขีดแนวนอนเนี่ยนะฮะ แล้วก็แตะที่ล่าสุด แล้วเราก็เปิด กลอนกวีภูธร อันนี้ก็เป็นแฟ้มล่าสุดที่เราทำ นี้จะ นำไปใช้ประโยชน์ ก็แตะที่แชร์และส่งออก ก็เลื่อนตรงนี้เป็นการเปิด
ชอบดูเลย ตลกดีใช่ไหม วันนี้ใครนะ
ถ้าเรา เปิดไปที่แรกเนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้นะครับมันจะไม่ ได้เปิดการแชร์ลิงก์แล้วก็เลื่อนมาทางให้เป็นสีน้ำเงินนั้น ก็ขณะนี้แชร์ลิงก์แล้ว เสร็จแล้ว ถ้าเราจะคัดลอกลิงก์ไปแปะ ที่ใดแล้วก็แตะตรงคัดลอกลิงก์นะครับ อันนี้ในกรณีนี้เราจะ บันทึกเป็นก่อนคัดลอกลิงก์ก่อนก็ได้คัดลอกลิงก์ไว้ จากนั้น เราก็สามารถที่จะ บันทึกเป็น เอกสาร นามสกุล PDF ซึ่ง ถ้ามีข้อความยาวๆเขาก็จะจัดให้เป็นลักษณะ e-book ถือเป็นการทำ e-book อย่างง่ายๆนะครับ ตอนนี้ก็เนี่ยเกิดแฟ้มนามสกุล PDF ด้วยแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะลองเปิดดูนะครับ เนี่ยเกิดกรกวีภูธร PDF เอกสารสกุล PDF นี้มีข้อดีคือ รูปแบบจะไม่เปลี่ยนแปลงไป เมื่อเราใช้โปรแกรมที่เปิดแตกต่างกันไป คือถ้าเรา ไม่ใช้นามสกุล แบบนี้ เมื่อเรานำแฟ้ม ที่เป็นเอกสารทั่วๆไปไปเปิดบางครั้ง รูปแบบหน้าตาเอกสารมันจะคลาดเคลื่อนไป แต่เมื่อทำเป็นนามสกุล PDF แล้วมันจะไม่ ผิดเพี้ยนไป มันจะคงอยู่ ตามที่เราจัดแต่งบรรทัดหรือ รูปหน้าต่างๆ เป็นระบบระเบียบ ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามโปรแกรมที่ใช้เปิด อันนี้ ความจริงแฟ้มนี้ก็ไม่ได้ยาวแต่มันจะช้าเพราะอะไรไม่ทราบนะลองออกไปก่อน นะครับออกไปก่อนแล้วลอง อันนี้อาจจะเป็นแฟ้มเก่า เดี๋ยวนะ ลอง มาแล้วครับ ใช้เวลาโหลดนานทีเดียว ถ้าเป็น แฟ้มที่มีเนื้อหา มาก เขาก็จะจัดแบ่งหน้าอะไรต่างๆให้ ซึ่งเราอาจจะ ใส่เลขหน้าอะไรต่ออะไรได้นะครับ